โอเคผมก็สำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมก็จะเป็นท่านี้ใช้แล้วรวยนะผมก็จะเป็นยังไงผมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปครับ โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเนี้ยผมของใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ จะเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรา ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันครับทุกคนไป สำหรับแนวผมกิจกรรมวันนี้นะผมก็นี่ครับผมเป็นกิจกรรมนี่ก่อนเลยนะทุกคนเป็นกิจกรรมรับฟรีนะทุกคนไอวอลผีจราชนนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเติมเงินนะผมเติมเงินครบสองเก้าเก้านะครับผมจะได้นี่ทุกคนนี่ จะได้นะไอวอลนะครับผมสุดเท่ของจราชนนั่นเองนะผมแล้วก็เติมเงินครบเก้าสิบเก้าเพชรนะทุกคนก็จะได้นี่ครับผมเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับผมห้าขั้นเลยนะทุกคนนะครับผมแล้วก็นะครับผมนี่ฮะวันนี้มีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนะครับผมท่านี้ใช้แล้วรวยนะผมเงินทองไหลมาเทมานะผมก็ อ่า <coughs> กิจกรรมนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมก็กิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมนะครับทุกคนนะผมก็ไปกดเข้าไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนอ่าโอเค ไปครับทุกคนนะ <coughs> ก็นี่ครับผมเป็นกิจกรรมท่าเต้นนะครับผม อ่า <coughs> ก็จะเป็นตู้สุ่มแปดทีมทุกคนก็จะมาสิบเอ็ดวันนะครับผมก็ซึ่งจะมีสองท่านะครับผม นี่สองท่าจะเป็นท่าเต้นแบบว่า Money Rain เนี่ยทุกคนก็คือเหมือนฝน Money Rain เงินฝนฝนเงินอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีท่าโปรยเงินนะครับผมเป็น อ่ายิงปืนเงินนะทุกคน คือท่านี้มันไม่ได้มานานแล้วนะนานมากนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่มีก็พี่ว่าก็คุ้มๆอยู่นะทุกคน นี่ฮะแล้วก็เป็นท่านี้ครับผม นี่ เย็ดอย่างตึงกันทุกคนโอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าหมดสักเท่าไหร่นะทุกคนก็ ตอนนี้นะผมพี่มีอยู่ แปดพันเก้าร้อย เพชรเป๊ะๆเลยครับทุกคน <coughs> มาก็จะดูว่ามันหมดสักกี่เพชรนะทุกคนแปดเก้าศูนย์ศูนย์ โอเค ว่าแต่มันเป๊ะจังวะทุกคน โอเคเอาออกสองอย่างนะผมก็เดี๋ยวพี่จะเอาเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้ออกนะครับทุกคนจริงๆอ่ะจะเอา skin ปืนออกให้หมดเลยก็ได้นะแต่แบบอืมนะไปทุกคนเอาออกครับผมก็เริ่มต้นนะผมที่เก้าเพชรเหมือนเดิมนะทุกคนมาดูกันว่าพี่จะหมดหรือเปล่านะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะทุกคนมาดูนะว่าจะหมดตู้หรือเปล่าก็พี่คิดว่าน่าจะหมดตู้แหละนะทุกคน นะรอบแรก เก้าเพชรไม่มีจริงครับผม <laughs> นะโอเค ไปดูกันนะว่าจะหมดสักกี่เพชรครับผม โอ้โหเก้าสิบเก้าเพชรนะทุกคน ครับ โอเคนี่ฮะ อาหารหมาครับทุกคน เหลือสี่อันครับผมเรียบร้อยยังไง สองเก้าเก้าไป นี่ครับผม โอเคได้เป็นท่าเต้นนี้ก่อนเลยนะครับผมท่าเต้นแรกนะครับผม อ่า นี่ฮะ โอเค สามเก้าเก้าหรือสี่เก้าเก้าโอ้โหสรุปแล้ว ปวดตู้อ่ะทุกคน <laughs> โอเคครับผมนี่ฮะเรียบร้อยได้มาแล้วทุกคน นี่ฮะ เออ นี่ฮะอือหือ ได้มาแล้วทุกคน Money Rain นี่ครับผม อ่าฝนเงินนะทุกคน นี่ฮะ โคตรตึงทุกคน ไปทุกคนไปดูกันนะหมดสักกี่เพชรครับทุกคน อืมแปดพันเก้านะผมลบนะครับเจ็ดพันสามร้อยนี่ครับยี่สิบแปดเพชรนะครับเหลือเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะทุกคน ก็สรุปแล้วประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะผมก็หมดไปประมาณ แปดร้อยเพชร ห้าละแปดร้อยเพชรนะผมพี่ว่ามันเอาจริงๆทุกคน สำหรับกิจกรรมนี้นะผมพี่ก็ถ้าเกิดใครแล้วเหลือก็ก็สุ่มได้นะครับผมส่วนใครไม่เหลือก็อย่าสุ่มเลยครับผมพี่ว่ามัน <coughs> เก็บไว้รอกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับผม เก็บไว้รอกิจกรรมอื่นดีกว่านะเพราะท่าเต้นเนี้ยมันก็ ไม่ได้เลิศหรูอะไรที่แบบควรจะแบบ มาซื้ออะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนตามจริงนะครับผมพี่รีวิวตามจริงเลยนะทุกคนมันไม่ได้เลิศหรูอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้เท่ไม่ได้ตึงนะครับผม อืม
Too close, and you'll get
นี่ฮะ ก็จะเป็นท่านี้นะครับนี่ ถามว่ามันเท่ไหมมันพี่ว่า เฉยๆว่ะทุกคนอืมนะครับผม
Too close,
พี่ว่ามันเฉยๆนะทุกคน
you'll get frostbite.
แต่ว่าพี่มารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมก็จะเป็นท่านี้นะครับผม อ่าถ้าผู้หญิงเดินถือนี่ก็ได้นะทุกคนแบบ
And you'll get frostbite.
น่าจะเป็นผู้หญิงดีกว่าแต่ว่าพี่ท่านี้พี่ว่ายังเท่กว่าอีกเอาจริง นะครับนี่
Get too
นะตอนท่านี้นะทุกคนก็หมดไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรก็ใครที่แบบอยากได้ก็จัดเลยครับผมแต่ว่าใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีงบก็พี่คิดว่าน่า จะเก็บไว้รอกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ด้วยนะครับทุกคนผมก็เดี๋ยวรอกิจกรรมอื่นมาอีกเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกละกันนะทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ